สวัสดีครับผมแอดมินช่อง Athip Channel นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง วันนี้พามาดู พิธีเคารพธงชาติในเวลา สิบแปดนาฬิกาแล้วก็ตอนนี้ด้านหน้าสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นก็มีงานไทยอะไรนะไทยเที่ยวไทยไทยช่วยไทยนะฮะ ด้านหลังของผมนี่ก็คือเสาธงนะฮะเสาธงของสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงด้านหลังตึกสูงๆนั่นก็เป็นศาลาว่าการกทมสองนะครับผม เดี๋ยวอีกสักครู่จะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีเดี๋ยวเรามารอดูการเคารพธงชาติกันนะครับ
วันนี้สำหรับร้านทุกอย่างสิบบาทอันนี้น้องๆมาขายน้ำส้มน้องๆขายน้ำส้มอยู่ที่บริเวณโซนหมึกซาซิมินะคะหมึกซาซิมิหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะหรือว่าจะเป็น
อ่าแอดมินดูจากสถานการณ์นะตอนนี้ธง
เรานะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
เสาธง เป็นธงรู้สึกว่าน่าจะ
หมึกนะคะร้านพี่หมึกของเรา
ธงน่าจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ด้วยนะคะก็อย่าลืมแวะมาได้เลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะผัดหมี่เมืองนนท์ค่ะซื้อได้ซื้อเลยกล่องละยี่สิบบาทนะคะกล้วยปิ้งฝักตรงข้ามผัดหมี่เมืองนนท์สิบบาททุกไม้นะคะรสชาติหวานอร่อยน้ำจิ้มถูกใจคุณแน่นอนค่ะขายดีเช่นเดียวกันนะคะทะเล
อ่าขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีนะครับเหลือเวลาอีกประมาณสองนาที
มีทำ
จะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาขณะนี้พี่ๆรปภ.รักษาความปลอดภัยนะฮะก็มาเตรียมตัวที่
เลือกก่อนได้เลย แล้วก็
เสาธงแล้วนะครับเพื่อเตรียมตัวชักธงลงจากเสาในเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ได้จังเลยต้องรีบดูรีบซื้อแล้วนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปกันต่อ
จากดูจากธงแล้วครับธงน่าจะผิดแปลกไปจาก
ฝากผู้อย่างนี้
ความน่าจะเป็นนะครับซึ่งธงก็มีขนาดหกต่อเก้านะครับหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแต่ในรูปนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ
อยู่ด้านนี้นะจ๊ะพร้อมข้าวเหนียวร้อนๆเลยบางหวังบางหวังมาแล้วเนื้อทองกับทอดไข่ปลาหมึกก็ดีดีอร่อยอร่อยกับไส้กรอกไก่มาที่บางหวังเลยค่ะวันนี้ใครอยาก
อืมตอนนี้บรรยากาศนะครับ
แบบ
รอบๆก็เป็นงานไทยช่วยไทยนะครับของเขตดินแดงนะฮะ
ข้างๆกระทะร้านกระเพาะปลาไก่ทอดนั่นเอง
ตรงนี้บรรยากาศของสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะฮะ
ตัวนะคะเริ่มจะของห้านะคะเดินประชาสัมพันธ์ฝั่งด้านนู้นข้างขวานะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะไม่ว่าคุณจะอยากทานหอยทอดตอนนี้ยี่สิบห้าบาทเองนะคะออกนะคะหันหน้าเข้าประตู แล้วขายได้เลยทันทีนะคะอยากทานครบซื้อครบยี่สิบห้าบาทได้ค่ะทานแมลงทอดแมลงยี่สิบบาทสามสิบเลยนะคะขนมเบื้องด้านหน้าประตูสองค่ะถังแตกสั่งได้เลย มีนกกระทาด้วย หันนะคะนกหันนกหันด้านนี้นะคะจากเจ้าเก่าเลยจ้ะ อนุญาตไปต่อแล้วนะคะอ่ะคุณมากันเจอเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับโซนของ
ทางตรงนั้นก็เป็นตึกสำนักงาน
ของวางจำหน่าย
ศาลาว่าการกทมสองนะครับ
ได้หมูกรอบนะคะวันนี้แนะนำเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะ เอาละ ต่อแล้วนะคะตอนนี้ค่ะต่อไปก็อยู่ที่บริเวณโซนตู้ของมีรองเท้าด้วยรองเยอะมากนะคะเป็นรองเท้าผ้าใบนะคะ
รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไท
ใครได้รองเท้าผ้าใบรีบเลย
ย เป็นประชารัฐ
รีบมาดูได้เลยนะคะของเล่นเด็กจูของยี่สิบ
ผ้าไทยของไทยทุกส่วน
บาทนะคะใส่รถใส่ตู้เสื้อผ้า
อยู่ดำรงคงไว้
ได้หมดเลยนะคะยี่สิบบาทเองนะคะ
ได้ทั้งมวล
มี
ด้วยไทยล้วนหมา
ด้านนี้นะคะ ที่อยากได้ชุดนอน
ยรักสมัค
น้ำหอมแบรนด์เนม
คี ไทย
สองขวดร้อยเดียวนะคะลองดูกันได้เลยนะคะแล้วก็มีร้านเสื้อผ้าด้วย
รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด
อยู่ด้านประตูสองค่ะ
เอกราชจะไม่ให้ใครคมข
ที่เด็ดยำนะคะวันนี้ก็ไม่แพ้กันนะคะใครชอบยำก็รีบแวะดูเอานะคะหรือจะเป็น
ี สละ เลือดทุก หยาดเป็นชาติทะเล
ด้านโน้นค่ะข้าวหมกไก่
พระเลิมประเทศชาติไทยทวีเมื่อชัยชโย
ขายดิบขายดีขายของทอดปลาสลิดนะคะ ฝั่งตรงข้ามมีไส้กรอกไก่รม นะคะต้องรีบแวะมาเลยนะคะ
ตอนนี้พี่ๆรปภก็ทำการเก็บธง เพื่อเข้า ที่รักษา ธงชาตินะครับ
เอาแล้วมาเลยนะคะร้านแม่ไม่รู้จะไม่รู้ไปไหนเอาวันนี้ห้าบาทนะคะห้าบาทสิบบาทนะคะหรือจะเป็นน้อง
อ่านะครับ วันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้อาจผิดพลาดนิดนึงเพราะว่า ธง
สิบบาท
ธงที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยอาจจะผิด
นะคะใช่ไหม
ผิดพรบนิดนึงนะครับ ผมผิดพรบ
สิบบาททุกกล่องค่ะอยู่โซนประมาณประตูที่สามประตูที่สามนะคะวันนี้มีข้าว
จากสัดส่วนของธงที่จะเป็น จริงนะครับ ก็คือขนาดหกต่อเก้าหรือ สี่เหลี่ยมจัตุรัสปกติครับผมแต่นี่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
เจ๊งกนะคะสิบบาทข้าวไก่ทอดมี
ธรรมดาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะที่ขออภัยพูดสี่เหลี่ยม
ขอต่อ
จัตุรัสนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับ
นะคะตีใหญ่ทอด
แต่วันนี้แอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หรือจะเป็นพวก